สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 โฟซิโนเน่กับเอซีมิลาน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป โฟซิโนเน่กับเอซีมิลาน ศึกกัลโช่เซเรียอา แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง เอซีมิลานทีมเยือนบุกต่อครึ่งควบลูก แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงชื่อชั้นทีม เอซีมิลานนั้นกินโฟซิโนเน่ขาดลอยนะเรียกว่าบอลมันคนละเกรดเลย แต่พอเป็นเกมเยือนของเอซีมิลาน เป็นเกมในบ้านของโฟซิโนเน่ อะไรอะไรมันก็มีความหวาดเสียวอยู่ในตัวนะไม่ง่ายไม่ง่ายแน่นอน เอาละเริ่มต้นเกมคู่นี้เราคงต้องไปประเดิมที่ตารางลีกกันก่อนเลย ไปดูซิว่าแรงจูงใจในการเล่นของทั้งสองทีมมันยังไง โฟซิโนเน่อยู่อันดับที่ 13 มีอยู่ 23 คะแนน จะบอกว่าลอยตัวก็ได้ จะบอกว่ายังไม่ปลอดภัยก็ใช่ เพราะดูเหมือนว่าโฟซิโนเน่คือทีมอันดับที่ 13 สูงสุดในกลุ่มท้ายนะ เพราะหลังจากโฟซิโนเน่ขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นมอนซ่าที่มี 28 แล้ว มันเหมือนมันแบ่งกลุ่มอยู่กลุ่มเนี้ย โฟซิโนเน่คือทีมนำในกลุ่มท้ายมี 23 คะแนน ซึ่งไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่ เนื่องจากดูอย่างไกอารีดูอย่างเอมโปลีมี 17 มี 18 ห่างจากโฟซิโนเน่แค่ 5 คะแนน 6 คะแนน โอกาสพลิกผัน โอกาสเปลี่ยนแปลง โอกาสที่จะหล่นร่วงมันมีความเป็นไปได้ เพราะอย่าลืมว่ายังมีเกมให้เล่นอีกเยอะเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามนะครับโฟซิโนเน่อาจจะไม่ห่วงมากนักตรงที่ยังมีทีมขั้นกลางกับโซนท้ายตารางมากถึง 4 ทีม แต่แรงจูงใจในการเล่นของโฟซิโนเน่ยังคงเป็นเรื่องเดิมครับ หนีให้ห่าง หนีให้ไกลจากพื้นที่สีแดง ในขณะที่เอซีมิลานเป็นทีมอันดับที่3ของตารางมีอยู่46คะแนน46คะแนน จะบอกว่าพวกเขาก็อยู่ในกลุ่ม3ทีมนำ มันก็ใช่ แต่พวกเขาดูจะเป็นรองมากหน่อยเพราะว่า ใน3ทีมกลุ่มนำเนี่ย กลุ่มนี้เอซีมิลานเป็น46เนี่ยตามหลัง จ่าฝูงก็รองจ่าฝูงอย่างละ7อย่างละ8นะอย่างละ7อย่างละ8คะแนน ถามว่ามันยังตามได้ไหมมันตามได้แหละ7กับ8คะแนนอ่ะ เพราะว่าเกมมันอยู่เยอะ แต่เพียงแต่มันจะยากตรงที่ว่าไอ้2ทีมที่จะตามเนี่ยมันเป็นทีมใหญ่ไง ทีมใหญ่ที่ไม่ค่อยพลาดด้วย เพราะนั้นเวลาตามทีมใหญ่ที่ไม่ค่อยพลาดแล้วตาม 7-8 คะแนนแหละดูแล้วเหนื่อย ดูแล้วเหนื่อย แต่เอซีมิลานเองละลักษณะนี้ก็น่าจะพยายามต่อไปนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสีย การรักษาอันดับที่3ไว้ก็เชื่อว่าน่าจะทำได้นะเพราะว่า ทีมที่ตามมาจากอตาลันต้าก็ห่างต้อง10คะแนน เพราะนั้น เกมที่เหลืออยู่เอซีมิลานก็คงต้องมุ่งมั่นเอาชนะเพื่อจะกระดึบกระดึบ นะเผื่อนะเวลาหนึ่งช่วงใดอินเตอร์มิลานฟอร์มตกยูเวนตุสฟอร์มตก เขาอาจจะกลับกลายเป็นหนึ่งในทีมที่กลับไปลุ้นแชมป์ ลีกได้อีกครั้งก็ได้ มากกว่าที่จะยึดโยงการอันดับที่3ตอนนี้ นะเพราะนั้นแรงจูงใจในการเล่นก็ยังมีมากอยู่ และนี่คือในตารางลีกครับทีมอันดับที่13เจอกับทีมอันดับที่3ของตาราง ด้านผลงานของโพซิโนเน่ผลงาน5เกมหลังสุด มากระเตื้องขึ้นใน2เกมหลังพอดิบพอดีเลยนะ ก็คือชนะ1เสมอ1แพ้3 2เกมหลังคือชนะ1กับเสมอ1นี่แหละมามีคะแนนอีกครั้งหนึ่ง หลังที่แพ้มารัวๆการลงทุนก็เลยกำไรมาได้เกมครึ่งขาดทุน3เกม ก็ยังต้องควักเนื้อ ควักทุนอยู่ดีเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ดี นะแต่โพซิโนเน่ก็มานี่อยู่แล้วนะเป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงบางช่วงดีก็ อาจจะเก็บคะแนนได้ต่อเนื่อง3บ้าง1บ้างแต่ช่วง drop ก็หลุดยาวๆเหมือนกัน วันนี้เจอกับเอซีมิลานทีมใหญ่ โดยปกติโพซิโนเน่นะถ้าเจอทีมระดับใกล้เคียงกันยังพอมีลุ้นนะ แต่ถ้าดูจาก ที่ผ่านมาเจอทีมใหญ่พวกกลุ่มหัวตารางเนี่ย ก็มักจะไม่ไหวเหมือนกันนะคุณภาพทีมมันไม่ไหวมันสู้ไม่ได้นะ แล้วนะนี่คือโพซิโนเน่ นะ5เกมหลังชนะ1เสมอ1แพ้3กำไรเกมครึ่งขาดทุนนะ ส่วนเอซีมิลาน ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะดูดี ดูดีเลย ดูใช้ได้เลยดูยังมีแรงจูงใจ ในการเล่นยังมีความตั้งใจในการเล่นสูงอยู่ แม้ล่าสุดจะทำได้แค่เสมอโบโลญญาคาบ้าน 2-2 ก็ตาม การลงทุนกำไรไป3เกมครับขาดทุน2เกมหักลบกลบหนี้แล้ว ก็ยังมีกำไรนะอย่างน้อยก็ซื้อแกงถุงกลับบ้านกินได้ สบายๆชิวๆไม่ได้กดดันอะไรมากมายนัก นะก็ค่อยๆตามไปครับสำหรับเอซีมิลาน นะตอนนี้ 7-8 คะแนนนะเผื่อมันจะค่อยๆย่นค่อยๆย่น กระชับพื้นที่ก็อาจจะมีลุ้นได้ในช่วงโค้งสุดท้าย ของท้ายตารางอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลุ้นกันไป การเจอกันล่ะ การเจอกันของทั้ง2ทีมนี้5เกมหลังสุดเอซีมิลานชนะได้3ครั้ง เสมอกันไป2ครั้ง ก็โดยรวมๆแล้วการเจอกันก็ดูเหมือนว่าเอซีมิลานจะดูดีกว่าแหละ เพียงแต่ว่าวันนี้ต้องออกมาเยือนเพราะว่าไอ้2เกมหลังที่เจอกันเนี่ยมันเป็นเกมในบ้าน วันนี้ต้องออกมาเยือนจะไหวไหม แต่ก็ดูแล้วมันก็น่าทรงนี้มันก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าพวกเขานอกบ้านระยะหลังเอซีมิลานนอกบ้านก็เก็บชัยชนะได้รัวๆอยู่นะ ไปเจอกับโพซิโนเน่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมาย แม้เกมในบ้านจะเป็นจุดขายจุดแข็งก็ตามแต่ส่วนใหญ่มักจะทำได้ดีกับเวลาเจอ ทีมระดับใกล้ๆกันอะ แต่นี่เจอทีมใหญ่ก็ไม่น่าจะไหวนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน นะไล่มาตั้งแต่ตารางคะแนน นะครับไล่มาผลงาน5เกมหลังสุด ไล่มาดูการลงทุน นะไล่มาดูสถิติการเจอกัน ก็ว่ากันไปนะเป็นข้อมูลพื้นฐานให้ทุกท่าน นะครับเผื่อว่าใครกำลังมองคู่นี้อยู่ มาดูในส่วนของเจ้าทั้ง5รายกันบ้าง เจ้าทั้ง5รายวันนี้ในส่วนของราคาพู เจ้าเรื่องเชื่อใจเอซีมิลานนะปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านผมที่โนเน่ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องเสมอนั้นขึ้น3ลง2เพราะนั้นด้วยราคาพูนี้เจ้าทั้ง5รายยังคงยืนยันนอนยันนั่งยัน ไว้เนื้อเชื่อใจเอซีมิลาน น่าจะเก็บชัยชนะได้นะเจ้ามั่นใจอย่างนั้นนะ5ราย แฮนดิแคปเป็นราคาครึ่งครบลูก ก็ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายก็ยังยืนยันนอนยันนั่งยันในช่อง ทีมเยือนบนต่อ นะน่าจะกินราคาได้สำเร็จ และราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย นะชนะเบียดเบียดก็ยังได้กิน1มุมนะถือว่ามีกำไรง่าย เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบนต่อ และก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบนรอง นะเรียกว่าโอกาสของติโรเน่ชนะราคานี้เจ้าไม่เชื่อเลย เพราะนั้นด้วยภูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เจ้าเลือกยืนอยู่กับ เอซีมิลาน ชัดเจนนะ บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูยังไงเอซีมิลานก็ มีความน่าสนใจกว่า เมื่อสอดคล้องกันแบบนี้ ก็วางใส่ต่อเอซีมิลานสิครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว นะเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3เป็นตัวที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน เอาไปทำเรียกว่าเอาไปหากำไรนะ นี่คือทีเด็ดตัวที่3ใน EP 3นะ AC มิลาน สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5ก็รบกวนครับติดตามกันให้ครบถ้วน ชอบตัวไหนก็ตาม ไม่ชอบตัวไหนก็ผ่าน ฟังเป็นข้อมูลแล้วเอาไปตัดสินใจเองก็ดี นะครับสุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำเงินนะคนกำเงินคือคนที่ตัดสินใจ นะครับ เชื่อใจตัวเองดีที่สุดเวลาโดน เวลาบวกก็ดีใจเวลาโดนจะได้ไม่ต้องโทษใคร นะเหมือนบอลโอเคนี่แหละเอามาแชร์นี่ก็คือบอกเลยว่านี่แหละคือตัวที่บอลโอเคจะลงทุน ค่ำคืนวันนี้5ตัว นะและนี่คือเอซีมิลานสวัสดีครับ